สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาสายครับ มันบ่สายดอก มันฝนตกเลย มันก็เลยสาย มันบ่ได้ตื่นสายดอก ผมตื่นแต่ตี 5 พุ้นละ ไอ้ฝนมันตกแต่เช้า มันก็เลย <laughs> สายนำฝน <laughs> โอ้ นี่ครับ ฝนตกแต่เช้า แต่ตี 3 ตี 4 ไคอยู่เช้า ตอนเช้าๆ เช้า ตอนนั่งกินข้าวก็ตกมาอยู่ ไคอยู่ตอนออกมาทำงานเช้า โอเคอยู่ ถ้าตกตอนสิมาเฮ็ดงานนี่ โอ้ย บ่ไหว มันเปียก มันจื้น ใส่เสื้อกันฝนไปก็เป็นตาคือ <laughs> นี่มาอยู่ต้นสีดาครับ ต้นสีดาไปทางพุ้นบ่ได้ น้ำมันโหง น้ำมันจืด <laughs> เดี๋ยวผมสิกลับกล้องให้เบิ่งมื้อนี้ครับ รถปิกอัพผ่านไปว่าหั่น ว่าหั่นน้ำมันโหง น้ำมันบ่ออก <laughs> ผมก็แนมเห็นอยู่ครับมื้อเช้า แต่เช้ามันแจ้งออกมา นึกว่ามันสิแจ้งมื้อเช้า มันก็ตกมาอีก นั่งกินข้าวอยู่ ไคอยู่กินข้าวแล้วเซาตก โอ้ ไปทางศรีสะเกษมันตกดีครับ ไปทางศรีสะเกษ ทางศรีสะเกษ <coughs> ในเมืองก็อาจสิตกครับ ในเมือง เมืองวาริน บ่แน่เด้อ ถ้าอยู่ถนนเลี่ยงเมืองอาจสิตก <coughs> ผมบ่ได้ใส่เสื้อกันฝนเนี่ย บ่แน่ เสี่ยงดวงเอา อยู่ถนนเลี่ยงเมืองน่าจะตกอยู่ครับ น่าจะเด้ เพราะว่ามันเป็นเมฆ เป็นเมฆอยู่หั่น เป็นอยู่หม่องถนนเลี่ยงเมือง อากาศเย็นสบาย ฝนตกดีอยู่ครับ บ่มีฟ้าเหลื่อม ฟ้าฮ้อง บ่มีลม ตกแบบนี้ ตกแบบนี้เป็นตาตกอยู่ครับ ถ้าตกมาแล้วฟ้าเหลื่อม ฟ้าฮ้อง ลม โอ้ย บ่เป็นตาอยู่ครับ ตาย้าน โอ้ อากาศดี อากาศเป็นตาไปซีดเบ็ดเลย นั่งซีดเบ็ด เบิ่งครับนก เบิ่งฮังนก นกก็เริ่มมาเฮ็ดฮังแล้วครับ แต่ก่อนนี่เห็นอยู่ครับ แต่ช่วงประมาณนี้ครับ นกจะมักมาเฮ็ดฮังอยู่นี่ นกอิหยังบุ อีกต้นหนึ่งก็มีอยู่ นี่ โตเพิ่นนี่ นี่ อยู่สายไฟนี่ ส่วนมากจะมาเฮ็ดอยู่สองต้นนี่นะครับ เห็นทุกปี <laughs> ออกไปครับพ่อพี่น้อง <laughs> คือจะได้บ่ได้ใส่เสื้อกันฝนไปดอก เสี่ยงๆ เอา เสี่ยงๆ เอา บ่อยากใส่ คร้านพับ <laughs> ไปผม สวัสดีครับ